มีประเด็นนะคะว่าชาวกัมพูชานั้นมาเขียนหนังสือเรื่องกัมพูชาสูญเสียดินแดนทางตะวันตกโดยอ้างว่าดินแดนทั้งหมดนั้นเคยเป็นของกัมพูชาโบราณโดยเริ่มตั้งแต่เกิดละเจนละแล้วก็เมืองพระนครแล้วก็ข้ามไปสุโขทัยเลยรวมถึงกล่าวว่าชาวสยามนั้นเป็นคนลาวซะอีกบอกว่าลงมาจากจีนตอนใต้การเกิดกรุงศรีอยุธยาและกรุงศรีอยุธยารุกรานนครวัดโดยหนังสือนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่บิดเบือนไม่มีการกล่าวว่าทวารวดีนั้นหายไปไหนไม่มีการกล่าวถึงเมืองศรีเทพรวมถึงอาณาจักรหริภุญชัยละโวเชียงแสนล้านนาและอีกหลายๆอาณาจักรโดยบ้านเมืองที่กัมพูชานั้นอ้างว่าเคยเป็นของตัวเองก็ไม่มีอะไรกล่าวถึงมากไปกว่าคำว่าดินแดนทั้งหมดเคยเป็นของกัมพูชาแต่ก็แปลกว่ากัมพูชานั้นกลับไม่รู้จักบ้านเมืองในยุคทวารวดีเลยโดยหลายๆคนนะคะเห็นแล้วก็ทนไม่ไหวบอกว่าหนังสือประวัติศาสตร์จอมปลอมของกัมพูชานั้นเอาไว้หลอกคนกัมพูชาถ้าเอาประวัติศาสตร์ไปเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์สากลของชาติอื่นๆงานนี้ละมีงงแน่นอนแต่ถามว่าชาวกัมพูชานั้นอายไหมคงจะตอบว่าไม่อายอย่างแน่นอนบางก็ว่าเป็นหนังสือที่เขียนจากคนในประเทศด้อยพัฒนาการศึกษาก็ต่ำและไม่มีมาตรฐานแถมยังปกครองด้วยผู้นำเผด็จการแบบนี้ความน่าเชื่อถือก็ไม่มีอยู่แล้วลักษณะแบบนี้เรียกว่าเป็นการออกหนังสือที่เป็นการนำเสนอข้อมูลเท็จจริงๆไม่น่าจะปล่อยออกมาเลยบางคนบอกว่าอยากดูมากว่าเวลาเขียนหนังสือนั้นอ้างอิงมาจากไหนปกติเวลาเขียนหนังสือจะต้องมีการอ้างอิงและมีนักวิชาการรองรับนอกจากนี้กว่าจะตีพิมพ์ออกมาได้ต้องตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกแปลกจริงๆหนังสือแบบนี้ไม่รู้จะปล่อยออกมาตีพิมพ์ได้ยังไงบางก็ว่า keyword ของหนังสือเล่มนี้เป็นเกาะกูดแสดงว่ากัมพูชานั้นยังไม่จบเรื่องนี้บางก็ว่าสิ่งที่ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่าจะทำให้ประวัติศาสตร์นั้นถูกบิดเบือนนำความเชื่อแล้วก็เป็นการส่งต่อข้อมูลผิดๆจากคนปัจจุบันไปยังคนรุ่นหลังตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวซึ่งส่งผลต่อประเทศชาติมากหากทางการและผู้เกี่ยวข้องไม่ทำอะไรเลยแบบนี้จะต้องเกิดความเสียหายในอนาคตอย่างแน่นอนบางก็ว่าเขียนประวัติศาสตร์แต่ว่ากลับบิดเบือนประวัติศาสตร์ของชาติตัวเองนอกจากนี้ยังมีคนบอกด้วยนะคะว่าหนังสือเล่มนี้มีการยืนยันด้วยว่ากัมพูชานั้นเป็นชนชาติแรกที่ปล่อยไก่มาเลี้ยงจนถึงปัจจุบันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยที่เคยมีหลักฐานชี้ชัดว่าไทยนั้นเป็นชนชาติแรกที่เลี้ยงไก่บางก็ว่าเป็นธรรมดาที่คนฉลาดในกัมพูชานั้นสงสัยจะโดนกวาดล้างไปแล้วคนป่าคงจะอยากชุบตัวให้กลายเป็นทองประวัติศาสตร์ไม่ได้มีแค่ไทยจดไว้แค่ชาติเดียวมีทุกประเทศที่จดจารึกที่มาค้าขายกับประเทศไทยหากนำทุกๆชาติมารวมกันก็สามารถบอกได้เลยว่ากัมพูชานั้นเป็นทาสบางก็ว่าหนังสือแบบนี้มีเนื้อหาหลักคือการบิดเบือนประวัติศาสตร์และว่าร้ายให้กับประเทศไทย รวมถึงยุยงให้เกิดความเกลียดชังด้วย แบบนี้รัฐบาลไทยควรจะทำอะไรสักอย่าง บางก็ว่ายิ่งใหญ่จริงๆ แต่เอาไว้ขายให้คนกัมพูชาอ่านหรอ ใครจะยอมเสียเงินไปซื้อมาอ่าน บางก็ว่าจะอ้างทฤษฎีของจอร์จเซเดสมาทั้งที ก็น่าจะอ้างให้ครบๆ เพราะแค่เริ่มทฤษฎีอาณาจักรพระนครก็จริง แต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธ เรื่องมีบ้านเมืองอื่นในดินแดนสยามที่มากกว่าอารยธรรมกัมพูชาซะอีก บางก็ว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้างว่าตัวเองยิ่งใหญ่ แต่ที่แท้จริงเต็มไปด้วยลูกหลานของแตงหวาน บางคนบอกว่าในเอกสารจีนเคยระบุชัดเจนว่าสยามเกิดจากการรวมสองรัฐ คือละโวกับสุพรรณ โดยละโวนั้นมาจากพิมาย เป็นต้นกำเนิดวงมหิทธรปุระ ซึ่งเข้าปกครองเมืองพระนครด้วยซ้ำ บางคนบอกว่าต้องยกความดีความชอบ ให้บุคคลสำคัญที่ทำให้ชาวกัมพูชานั้นคลั่งชาติได้ขนาดนี้ บางคนก็บอกว่ากล้าเขียนได้ยังไง ใช้อะไรมาอ้างอิง สงสัยจะใช้กำแพงวัดละมั้ง นักวิชาการกัมพูชาคงจะขาดทั้งความรู้และความเข้าใจในประวัติศาสตร์ แล้วก็ใช้จินตนาการตัวเองนั้นแต่งเรื่องเท็จ บิดเบือนข้อมูลแบบหน้าด้านๆ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ากัมพูชานั้นเคยมีประวัติศาสตร์ด้วยเหรอ บางก็ว่ากัมพูชาปลุกชาตินิยมแบบนี้ไม่ดีเลย ใช้สิ่งที่ครอบงำประชาชน ถ้าใช้พลังงานความเกลียดชังทำอะไรไทยไม่ได้ ก็จะกลับไปที่ความคาดหวังของประชาชน ต่อรัฐบาลกัมพูชาเอง อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าบางก็ว่าทำไมมีความรู้เท่าหางอึ่ง แต่ช่างกล้ามาเขียนหนังสือ บ้านเมืองนี้มีแต่จินตนาการหรือไง วิชาการก็มี แต่การมโนภาพขึ้นมา ขอแนะนำให้ชาวกัมพูชากลับไปสืบหา และศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดีซะก่อน ว่าแท้จริงนั้นกำเนิดเขมรมาจากไหน ก่อนที่จะยัดเยียดต้นกำเนิดแบบผิดๆ ควรจะหาที่มาของเผ่าพันธุ์เขมรซะก่อน ช่วงที่อยู่ใต้การปกครองของไทย สี่กว่าร้อยปี ชาวเขมรได้ทำอะไรเอาไว้บ้าง ประเทศที่อยู่ใต้ปกครองไทย มีลาวแล้วก็ยวน รวมถึงมอญด้วยบางส่วน บรรพบุรุษเขมรจริงๆนั้น อาจจะเป็นไทยหรือลาวก็ได้ บางคอมเมนต์ก็ว่าสงสัยกัมพูชาอยากจะนั่งเทียนเขียนนิยาย คนแต่งหนังสือเรื่องนี้คงจะอยากให้หนังสือติดอันดับหนังสือขายดีก็เพียงเท่านั้น ส่วนเรื่องความจริงในหนังสือแล้วก็ไม่ต้องไปสืบหาข้อเท็จจริงเลย เพราะไม่มีแม้แต่นิดเดียว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคยมีรายการหนึ่ง อธิบายว่าพวกประเทศที่เคยตกเป็นอาณานิคม พอได้รับเอกราชก็มักจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ ให้คนในชาตินั้นรู้สึกภาคภูมิใจ เมื่อครั้งที่กัมพูชาตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส พวกฝรั่งเศสที่กำลังแข่งกับอังกฤษ พอเห็นอังกฤษได้ครองอียิปต์ ฝรั่งเศสก็เลยต้องการจะข่มอังกฤษ พอค้นพบปราสาทนครวัด ก็เลยนำไปสร้างเรื่องราวว่าเป็นอาณาจักรเขมร แบบว่าอาณาจักรที่มีชื่อว่าคแมร์เอ็มไพร์สุดยิ่งใหญ่ โดยบัดนั้นตกอยู่ภายใต้ฝรั่งเศส แล้วก็มีของจากกัมพูชาไปแสดงในงานเอ็กซ์โปในยุคนั้น พอถึงสมัยนี้กัมพูชาก็เลยนำเรื่องความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรที่ฝรั่งเศสเคยสร้างเรื่องเอาไว้ แล้วก็นำมาเคลมทุกสิ่งทุกอย่าง ทางทางที่จริงๆ อาณาจักรเขมรนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย สมัยนั้นยังเป็นลักษณะนครรัฐ คนไปมาหาสู่เป็นเครือญาติกัน ไม่ได้มีลักษณะแผ่อำนาจมาปกครอง มีคนที่พูดทั้งภาษาขอม แล้วก็ภาษาไทย ตอนหลังแถวลุ่มน้ำเจ้าพระยา คนพูดไทยกัน แล้วก็ไม่ค่อยพูดขอม เพราะฉะนั้นตอนนี้คนกัมพูชาก็เลยโหยหาความมีตัวตน ก็เลยเลอะเทอะกันไปใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วชาวกัมพูชาควรจะรู้ได้แล้วว่าตอนนี้อารยธรรมเมืองศรีเทพก่อตั้งมาแล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปี แล้วก็ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรม มาจากอารยธรรมฮินดูโบราณ ผสมผสานกับวิถีชนเผ่าดั้งเดิมหลายๆเผ่า แล้วก็แผ่อาณาเขตไปทางแนวแม่น้ำโขง ก่อนที่ประสบฮินดูทมิฬจะมาก่อตั้งนครวัด ปราสาทหิน โดยมีการกวาดต้อน ผู้คนให้มาเป็นทาส มาเป็นแรงงานแบกปูนลากหินแทนวัวควายจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ทรยศหักหลังเจ้านายเกิดขึ้น บางคนก็บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วใจหาย แบบนี้ ประเทศไทยจะต้องพร้อมรับมือเพื่อป้องกันวัฒนธรรมที่จะถูกขโมยจากคนชาติอื่น กัมพูชามาออกหนังสือเอาไว้อ้างอิงให้คนรุ่นหลัง ออกหนังสืออาหารรวมถึงการแต่งกาย เพื่อเอาไว้อ้างอิง แล้วก็สร้างตัวตนของตัวเอง ซึ่งทุกอย่างนั้นล้วนเลียนแบบมาจากวัฒนธรรมไทย บางคอมเมนต์ก็ว่าคนในชาติหลอกกันเอง เพื่อทำมาหากิน แบบนี้ในชาติคงไม่เจริญแล้วแหละ ยิ่งออกหนังสือลักษณะแบบนี้ นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้กัมพูชานั้นไม่สามารถพัฒนาสู้ใครได้เลย เหมาะสมแล้วที่ใครๆก็รู้ว่าตำราประวัติศาสตร์ของกัมพูชานั้นมโนมาเองจากกำแพงสารพัดนึก บางก็ว่าจริงๆแล้วตำราเรียนของกัมพูชานั้นเคยสอนเอาไว้บ้างหรือเปล่าว่าราชวงศ์อยุธยาเคยนั่งบัลลังก์เมืองพระนครธมปกครองชาวกัมพูชา ทั้งราชวงศ์อู่ทองและราชวงศ์สุพรรณภูมิ สถาปัตยกรรมอยุธยาในเมืองนครธมก็ยังหลงเหลืออยู่ หรือว่าไม่สามารถเปิดรับอะไรในสมองได้แล้ว เห็นหินก็บอกว่าเป็นของกัมพูชาเอาไว้ก่อนเลยไม่เคยศึกษาอะไรทั้งสิ้น สงสัยจะรับความจริงไม่ได้ เสียดแทงจิตใจในยุคมืด หาหลักฐานอะไรไม่ได้ แล้วก็เป็นหลุมดำของประวัติศาสตร์ ปัจจุบันนี้ก็เลยทำได้แค่เคลมจากกำแพง